dass ich hier vorne stehe und predige. Es ist so, weil ich eine persönliche Erfahrung mit dem Herrn hatte. Als ich klein war, hat man mir beigebracht, dass Menschen von Affen stammen. Ich glaubte daran, ohne nachzudenken.

มาตลอด so ich den Herrn จนกระทั่งวันหนึ่งมีคนมาเล่าให้ผมฟังตอนนั้นจบแล้วเป็นแพทย์ผ่าตัดสมองเรียบร้อย ich schon und war schon เขาเล่าให้ผมฟังว่าพระคัมภีร์เป็นพระคำของพระเจ้า mir, die das Wort ลองศึกษาดูสิและคุณจะพบว่าพระเจ้ามีจริง

nicht glücklich ก่อนมาเป็นคริสเตียนไม่เคยยิ้มเลยเป็นคนที่มองโลกในแง่ร้ายมากๆ b e f o r ich zum Christentum mich bekannt habe war ich ein trauriger Mensch ก็ไม่รู้ว่าจารามาชอบได้ยังไง So i t like so, t sel, s t mir ein Rätsel warum Pastorin da sich in mich verliebt hat สงสัยพระเจ้าทําให้ตาบอดไปสักพนึง Vielleicht hat der Herr ihre Augen verblendet แล้วเจ้าของบ้านหลังนั้นก็มาคุยกับผมบอกว่า Und der Eigentümer des Hauses, bei dem wir waren, sagte zu uns, Sie brauchen Gott. Der Herr hat Sie Pastor oder Doktor erschaffen. Jeder Mensch braucht den Herrn, weil jeder Mensch sündig ist. เมื่อเขาพูดอย่างนั้นผมโมโหมากมาว่าฉันได้ยังไงว่าฉันเป็นคนบาปฉันไม่เคยไปฆ่าใครไม่เคยไปป้นธนาคารไม่เคยเอามีดไปแทงใครแล้วเจ้าของบ้านก็บอกว่ากลับไปบ้านแล้วไปดูที่กระจกในห้องนอนตัวเองสิ Doch er sprach weiter zu mir, gehen Sie nach Hause und betrachten Sie sich im Spiegel. Und sagen Sie sich selbst im Spiegel, ich bin kein Sünder. Ich war so wütend, so nahm ich die Herausforderung an. Und ich dachte, ich bin gut genug. Ich ging in das Zimmer und sah den Spiegel an. แล้วผมก็เริ่มจะเปิดปากบอกว่าฉันไม่ใช่คนบาปในทันใดนั้นก็ความคิดกลับมาว่าตอนเด็กๆชอบล้อชื่อพ่อเพื่อนอุุสคามแต่กระดั้งไทล von Vater meines Freundes immer sehr lustig gemacht darüber. Ich habe über meine Lehrer gelästert. Und ich mag manche Menschen nicht. Und ich habe das Geld meiner Mutter sehr oft geklaut. เครื่องแป้งหน้าที่ก็แต่งตัวผมก็แอบไปขโมยผมเลยปิดปากไม่กล้าบ,บอกว่าผมไม่ใช่คนบาปหลังจากนั้นก็เลยตัดสินใจไปศึกษาเรื่องพระเยซูก็เริ่มศึกษาพระกัมพี

Schon vor 2700 Jahren sagte die Bibel, dass die Erde rund ist. Doch erst seit ein paar hundert Jahren haben die Menschen herausgefunden, dass es so ist. Raktan, thang, Boran, die historischen Bestätigungen. Sie haben das Schiff Noahs auf dem Berg in der Türkei gefunden. นักบินชาวอเมริกันกับรัสเซียได้ขับเครื่องบินไปเห็นเรือโนอาและถ่ายรูปออกมาอันอเมริกาในส่วนรัสเซียพิลอตหาตัโบต์อ็นเด็ก์ของเดอะแบกมันจะเป็นไปได้ยังไงเรือลัมเบลิ่มเลยไปติดอยู่บนยอดภูเขามีข้อควานในั่นโคสชิฟฟ์ของเดอะแบกและมีหลักฐานมากมายที่บ่งว่าพระคัมภีร์ไม่ใช่หนังสือโกหก

และพอศึกษา o m m e n habe, a และพอศึกษาเรื่องพระเูแลพอศึกษาเรื่องพระเยซูก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าพระเยซูกังเกิไมาจาึกหญิงพเกิมจารียงพระเจากางพรเกมาพระเยซรรจาการอธมายและพระองค์ประกาศตัวว่าฉัน เป็นพระเจ้าผู้ใดที่เชื่อในพระองค์ผู้นั้นจะมีชีวิตนิรันดร์และพระองค์ไปตายบนไม้กางเขนไถ่บาปให้มนุษย์ยังไม่พอพระเยซูกลับเป็นขึ้นมาจากความตายในวันที่สามพิสูจนให้เห็นว่าพระเยซูไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา Und das ist ein Beweis, dass Jesus kein, normal, kein gewöhnlicher Mensch ist. In der Medizin wurde bewiesen, wenn der Gehirn fünf Minuten lang keinen Sauerstoff bekommt, der Gehirn wird tot sein. Und es gibt kein Zurück. Und es heißt Gehirntod. Gehirn Doch Jesus ist seit drei Tagen gestorben. กลับขึ้นเป็นขึ้นมาจากความตายมีคนเห็น500คน500 Menschen, พระองค์เดินอยู่บนโลกหลังจากกลับเป็นขึ้นมาจากความตาย40วัน er Welt, er er และพระองค์ก็เสด็จขึ้นไปบนสวรรค์ So glaubte ich, dass der Herr wahr ist, dass es ihn gibt. Und die, in der Historie, in der Geschichte, Jesus war wirklich auf dieser Welt. ตอนนั้นผมตัดสินใจว่าถ้าพระเจ้าเป็นจริงผมขอเป็นลูกของพระเจ้าผมอยากไปสวรรค์ผมอยากกลับมามีความสัมพันธ์กับผู้ที่สร้างผมผมก็ลยก้มหน้าอธิษฐานต้อนรับพระเยซู

Und nach dem Tag ชีวิตผมก็เริ่มเปลี่ยนว่า e i นชีวิตเ e ลี่ยนไปนิสัยไม่ดีมันก็หลุดออกไป e e เก่ง oh เคยน่านเคยน้าบึ้งก็ยิ้มได้เ <c oughs> <c oughs> เคยเป็นคนเห็นแก่ตัวก็เลิกเห็นแก่ตัวพระเจ้าทำการอัศจรรย์มากมาย Herr sehr viel พระองค์รักษาครอบครัวผมไม่หายโรค Herr he พระองค์ประทานงานเนียผมยังอัศจรรย์ Herr nice พระเจ้ารักษาคนไข้ผมร้ายคนอยญ่ายหายอย่างอัศจรรย์ Herr auch viele von mir พระเจ้ายังทรงมีพระชนอยู่ Herr ผมดีใจที่มาเป็นลูกของพระเจ้า Und ich freue mich so sehr, ein Kind von ihm zu sein. Ich möchte Sie ermutigen. Wir sind nicht Kinder Gottes, weil wir in die Kirche gehen. เรามาเป็นลูกพระเจ้าไม่ใช่เพราะว่าพ่อแม่เราพาเราไปโบสถ์เราไม่ได้มาเป็นลูกพระเจ้าเพราะฉันเกิดขึ้นมาในประเทศสวิตเซอร์แลนด์เรามาเป็นลูกพระเจ้าเพราะเราตัดสินใจว่าพระเจ้ามีจริงและพระองค์รักเราและยอมรับว่าเราเป็นคนบาปแลวบอกพระเจ้าว่า

อยากให้พี่น้องมาเป็นลูกของพระเจ้าจริงๆ <Amen. S 3> er พระคัมภีร์บอกว่าท่านเชื่อถ้าท่านเชื่อด้วยใจ Die sagt, ว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้า,า,จาและประกาศด้วยปากว่าพระองค์กลับเป็นขึ้นมาจากความตาย Und mit ihrem Mund dass er aus auferstanden dass dem Tode ihrem er ist และต้อนรับพระองค์เข้ามาในชีวิตพระองค์และพระองค์จะให้ชีวิตใหม่แก่ท่านพระองค์จะให้ชีวิตนิรันแก่ท่าน,น,น,ท,านท่านจะได้เป็นลูกของพระเจ้า Sie sein. อยากหนุนใจให้พี่น้องมั่นใจและเริ่มตั้งแต่วันนี้ ว่าท be ่านเป็นลูกของพระเจ้าจริงๆส i ใครบ้างอยากจะเป็นลูกของพระเจ้าใครอยากเป็นลูกของพระเจ้ายกมือขึ้นใครอยากไปสวรรค์ใครอยากมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าฮาเลลูยาฮาเลลูยาอธิษฐานว่าตามผมดีไหมครับ Bitte gemeinsam beten. Ajitha, nomadang, laut beten. himmlischer oh, okay. ja. Vater. Ich glaube daran. -Ong dass, dass du mich liebst. Ich möchte Jesus willkommen heißen. In mein Leben. Ich möchte umkehren. Von heute an werde ich mit dir laufen. ลูกขอเป็นลูกของพระเจ้าตั้งแต่วันนี้ Amen อเมนสรรเสริญพระเจ้าดีใจครับที่พี่น้องตัดสินใจเป็นลูกของพระเจ้า